กันต่อไป
อ้าวอุทัยธรรมสานะครับผู้จัดการเรือนจำสว่างแดนดินสกลนคร
ยกที่สี่ครับผม
อ้าวรุ่นรายการนี้อยู่ตลอดดูอ้าวยกสี่ยกสี่ต้องทำเอาซ้ายมา
เอาละครับอ้าวใครหนักกว่ากันนะอ้าวแข้งขวาหน้าของตะวันฉายครับ
อ้าว
ซ้ายเนี่ยซ้ายหลุดครับ ซ้ายของตะวันฉายครับพยายามบวกหมัดซ้ายครับแสงมณี
อ้าวโอ้โหเตะยัดเข้ามาอีกสักมาสองดอกเอาโอ้โอ้
โอ้โห go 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 go
โอ้ โอ้
โอ้โดนนับครับ
โดนโอ้ก้านคอก้านคอ
เมาครับ ยังเมาอยู่
ไม่น่ารอด
โอ้โห
เลยครับ
ไหมครับ
เมาเมา
ยังเมาอยู่เลยครับ
ซ้ำไหมครับ
โอ้
โอ้โห
ทีมครับ โอ้ทีมหน้าเลยครับ
ถีบ โอ้โห ถีบเข้าหน้าเลย โอ้พลาด
โอ้โห
โอ้โห โอ้โห
จบยกสี่ครับแฟนมวยครับ
โอ้โห
เดี๋ยวเราดูภาพช้าผม
โอ้โห
ให้ให้
โอ้โห หลับเลยครับ แสงมณีครับ
เอาคู่นี้ดูเดือดด้วยนะครับ คู่นี้ได้ได้ได้ถ้วยดูเดือดด้วยนะ
โอ้โห
อ้าวแล้วมีรางวัลด้วยนะ
ครับอาปรบมือให้ตะวันฉายหน่อยเร็ว
โอ้โห สุดยอดเลยอะ
แล้วก็ปรบมือเป็นกำลังใจให้กับแสงมณีหน่อยครับ
แสงมณีด้วยแสงมณีด้วย โอ้โหเอา
อ่า
ไปเลยถ้วยไปเลย
เรียนเชิญท่านพลตรีเกรียงไกรศรีรักษ์นะครับ
ฮะเซหนึ่งเซ
อ่าเสียหนึ่งครับ มอบดูเดือดด้วยนะครับคนละคนละสองหมื่นห้าพันบาทครับ
เอามอยมอยดุด อ้าว
ใช่ไหมฮะ
สองหมื่นห้าพันบาท
โอ้โห
มาดามมาดามเข็มอยู่แค่มุมนะ
ก้านคอก่อนนะครับ
มาดามเข็มอยู่แค่มุม มาดามเข็มอยู่แค่มุมอ่า
เนี่ยครับก้านคอก่อนนะครับ และก็ตามด้วยถีบน็อกครับ
โอ้โห
เนี่ยครับ ถีบใครคิดว่าไม่สำคัญนะครับ
เออ
ถีบเต็มหน้าเลยครับ
โอ้โหโอ้โห สุดยอดเลยดูเดือดด้วยนะคู่นี้เสียหนึ่งจะจัดรายการอ่าโอ้โห นี่ ขอเรียนเชิญนะครับ ท่านสมชายภูสวัสดิ์นะครับ อดีตสัมปสามิตนะครับ ขอเรียนเชิญท่านเลยครับ。